ค่ะในคลิปนี้นะคะแอดมินมาแนะนำให้ทุกท่านได้รับชมกับรถกระบะมือสองนะคะ เป็นรถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงนะคะทุกท่าน nissan navara ค่ะ รถยนต์ปี ศูนย์แปด นะคะ รถกระบะตอนเดียวนะคะ พร้อมใช้สำหรับการบรรทุกเลยนะคะทุกท่าน เครื่องดีค่ะ เล่มเอกสารครบนะคะ ภาษีพรบไม่ขาดค่ะทุกท่าน เป็นรถยนต์เกียร์ธรรมดานะคะ แอร์เย็นค่ะ ภายในตามรูปเลยนะคะ เบาะมีตำหนินิดหน่อยนะคะทุกท่าน มีริ้วรอยตามกาลเวลานะคะ กระจกเป็นมือหมุน ราคาคันนี้อยู่ที่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะทุกท่าน nissan navara ปี ศูนย์แปด นะคะ รถบ้านแท้มือเดียวป้ายแดงพร้อมใช้ค่ะ ท่านใดสนใจรถยนต์คันนี้นะคะ ติดต่อดูรถได้ที่ปากช่องนะคะทุกท่าน เบอร์โทรผู้ขายแอดมินใส่ไว้ให้ที่ใต้คลิปนะคะ สามารถโทรไปคุยไปสอบถามข้อมูลเพิ่มเติมนัดวันเวลาเดินทางไปดูรถกันได้นะคะ รายละเอียดพร้อมกับเบอร์โทรแอดมินใส่ไว้ให้ใต้คลิปเรียบร้อยแล้วสำหรับคลิปนี้ต้องขอลากันไปก่อนนะคะ ถ้าหากว่าถูกใจยังไงอย่าลืมไปดูรถด้วยตนเองนะคะ เพื่อประโยชน์แก่ตัวท่านเองไม่ควรโอนมัดจำล่วงหน้านะคะ สวัสดีค่ะ